สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะ วันนี้มิวได้มาทำคลิป random นะคะ ให้คุณได้ รับชมกันนะคะ กับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้น ยังจริงจังและมั่นคงกับเราอยู่ไหมนะคะ ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เขายังจริงจังและมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ค่ะ random นี้นะคะ มิวจะใช้ไพ่สำรับเดียวนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เพื่อเปิดผลการทำนายนะคะ ค่ะ การอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ เป็นผลการทำนายโดยรวมค่ะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะ มิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไป เพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็ add ไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้นะคะ มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าคนที่คุณถามถึงนะคะ เขายัง จริงจังและมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมไหมนะคะ ค่ะ ตรงจิตตรงใจนะคะ ถามไพ่นะคะ ขอให้ไพ่เปิดผลการทำนายให้คุณได้รับรู้นะคะ ว่าเขาคนนั้น ที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ เขายังจริงจังและมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดู พลังงานของเขาตอนนี้ก่อนค่ะ เขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้นะคะ คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เดทค่ะ พลังงานของเขาค่ะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ พลังงานของเขานะคะ จัตติค่ะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Empress ค่ะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ เดทนะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ เขาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของเขานะคะ เรื่องบางเรื่องนะคะ สิ่งบางสิ่งหรืออะไรบางอย่างในชีวิตของเขานะคะ ได้มีการจบลงไปค่ะนะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ตอนนี้เขาต้องใช้ทั้งความคิดนะคะ และใช้ทั้ง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ต้อง ใช้ตรรกะในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะเนี่ย จัสติกนะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะเขาพยายามนะคะไตร่ตรองอะค่ะ ว่า สิ่งไหนที่เขาสมควรทำมากกว่ากันนะคะตอนนี้ค่ะ The Empress นะคะเพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะเขามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะในที่นี้ เขาอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะหรือว่าเป็นคนที่ต้องดูแล ครอบครัวของเขาอะค่ะนะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะ เข้าไคลแม็กกันเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเขา คิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะเขายัง จริงจังและมั่นคงกับคุณอยู่เหมือนเดิมไหม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะดูความคิดของเขากัน หนึ่งไม้เท้าค่ะว้าว เขายังจริงจังและมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมหรือเปล่าคะเนี่ย ราชาถือถ้วยนะคะ ความคิดและความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ The World ค่ะอืม The Lover ค่ะแม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะ เขายังจริงจังและมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมไหมนะคะ ค่ะมิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะแรนดอมนี้นะคะ ค่ะ เขายังคง จริงจังและมั่นคงกับคุณอยู่นะคะเขายังรักคุณอยู่และรักคุณมากๆเลยค่ะนะ คุณคือคนที่เขาอยากจะ เริ่มต้นใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะนะ ราชาถือถ้วยนะคะเขารักคุณกับเขารักคุณมากๆเลยค่ะนะ The World คุณคือความสุขของเขานะคะคุณคือโลกทั้งใบของเขาเลยแหละค่ะ The Lover นะคะ คุณยังคงเป็นคนที่เขารัก คุณยังเป็นคู่รักของเขาอะค่ะนะเขายังรักคุณอยู่ค่ะ ค่ะแรนดอมนี้นะคะเขายังจริงจังและ มั่นคงกับคุณเหมือนเดิมอะค่ะนะเขายังรักคุณเหมือนเดิมค่ะเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากคุณเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมิวจะถามต่อนะคะแล้ว เขาคนนั้นนะคะเขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ล่ะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ The Magician ค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ The Chariot นะคะ ว้าว แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปล่ะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ สิบถ้วยค่ะ แม่เจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะคะ แน่นอนนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ The Magician นะคะ เขาบอกว่าขอให้เขาค่ะ ได้จัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ เมื่อเขาจัดการ สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เรียบร้อยแล้วค่ะนะ The Chariot เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ และเขาก็จะมาอยู่กับคุณค่ะ จะนำความรักมามอบให้แก่คุณนะคะ จะกลับมามีความสุขร่วมกันกับคุณมาอยู่ ให้ ความรักนะคะของคุณกับเขามันหวานชื่น รื่นรมด้วยกันเลยอะค่ะนะ ค่ะ ผลการทำนายนะคะ แรนดอมนี้นะคะ ก็มีประมาณว่าตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองอะค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ได้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ เรื่องบางเรื่องในชีวิตของเขานะคะ ได้มีการจบลงไปแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขากำลังใช้ความคิดใช้ตรรกะในการใช้ชีวิตอยู่นะคะ เขากำลังพิจารณาว่าสิ่งไหนสมควรทำสิ่งไหน ต้องปล่อยวางก่อนนะคะ ค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะ เขามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ในที่นี้เขาอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูแลครอบครัวค่ะนะ ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ เขายังคงจริงจังและมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ค่ะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ คุณคือความสุขของเขา คุณคือโลกทั้งใบของเขาค่ะ ค่ะ และในที่นี้นะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่เขารัก เหมือนเดิมอะค่ะนะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยอะค่ะนะ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเขาจัดการทุกอย่าง ในชีวิตของเขาสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะ เขาจะมามีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะ นำความรักมามอบให้แก่คุณ ทำให้ความรักของคุณกับเขาหวานชื่นและอบอุ่นร่วมกันนะคะ ว้าว ค่ะ เดี๋ยวมิวจะเปิดไพ่ Romance Angel เป็นการเพิ่มเติมนะคะว่า Romance Angel อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ Romance Angel นะคะ มีอะไรอยากจะบอกอยากจะแนะนำคุณคะ It is safe for you to love นะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ ปลอดภัยที่คุณจะรักค่ะ ว้าว You deserve love นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักครั้งนี้ค่ะ อือหือ หวานเยิ้มหยดย้อยเนาะ Keep an open mind ค่ะ เปิดใจให้กันเยอะๆนะคะ เลขหนึ่งใบค่ะ Trust ค่ะ ค่ะ Romance Angel นะคะ เรียกร้องให้คุณศรัทธา และเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ค่ะ ค่ะผลการทำนายก็ออกมาดีมากๆเลยนะคะ แรนดอมนี้นะคะ มิวก็ขอให้คุณทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ หรือว่าทุกๆท่านที่เปิดผ่านมานะคะ ได้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ ค่ะ และมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย